และต่อไปนี้จะเป็นรางวัลนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนเรานะคะ ขอแสดงความยินดีกับขนมปังด้วยค่ะ
นักเรียนลูกวันนี้เราจะมาสอบเนาะถ้าใครได้ข้อสอบแล้วให้เขียนชื่ออย่าลืมเขียนชื่อนะแล้วก็ถ้าครูจับได้ว่าใครทุจริตจะเชิญออกจากห้องสอบทันทีลงมือทำข้อสอบได้ นี่คืออะไร
มันคือวิตามินค่ะ
หลังเลิกสอบไปพบครูที่ห้อง รู้ใช่ไหมนี่คืออะไร แล้วมันส่งผลร้ายแรงกับหนูมากแค่ไหน ได้ยินที่ครูพูดไหมขนมปัง
ขนมปังขนมปัง ตื่น ตื่น ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ทำไมมานอนปุ๊บหลับอยู่อย่างเงี้ย อ่ะ ยังทำท่างงเงียงเงียอีก เอานี่ วิตามินบำรุงสมอง กินซะ จะได้เรียนเก่งๆ
แต่นี่มันไม่ใช่ ขอบคุณค่ะ
อืม
ได้ยินที่ครูพูดไหมขนมปัง
ครูไม่ต้องมาสนใจหนูหรอกค่ะ ครูไม่รู้หรอกว่าหนูผ่านอะไรมาบ้าง ทุกวันนี้หนูก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ
ขนมปัง ทำไมเกรดตก
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็อีแค่ตั้งใจเรียนทำไมถึงทำไม่ได้
แกได้ยินว่าโรงเรียนเรามีคนเสพยาแกว่าจริงปะ
คนแถวนี้ละมั้ง
เบาๆเดี๋ยวเขาก็รู้หรอก
แกว่าเรื่องที่มันโดนเรียกมาเรื่องอะไร วิตามินเหรอ ก็วิตามินที่มันทำตกอะมันไม่ใช่ของจริงนะสิ มันคือยาตัวนี้ต่างหาก
เฮ้ย ยาเสพติดนี่
และขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังจะเลิกยาเสพติดด้วยค่ะ
มันอาจจะยากนะ แต่คุณต้องเชื่อว่าทุกวันมันคือโอกาส
ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้
เราเชื่อว่าคุณทำมันได้